หินเหล่านี้มีชีวิตนะคะ สามารถก่อตัวขึ้นมีน้ำหยดมา สิบ ปีก่อตัวได้แค่มิลเดียว ร้อยปีก่อตัวได้แค่เซนเดียว ถ้ำเราทั้งหมดก็ เก้า ล้านกว่าปีนะคะ
ครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับบุรินทร์เจอนี่นะครับเราพาคุณมาตะลุยภาคเหนือกันนะครับเราก็นั่งรถตั้งแต่กรุงเทพจนมาถึงที่นี่ก็คือจังหวัดลำปางนั่นเองนะครับเพราะว่าเราอยากจะพาคุณมาชมทัศนียภาพสวยๆนะครับของอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนั่นเองนะครับครอบคลุมพื้นที่มากกว่า เจ็ดแสน ไร่เลยทีเดียวนะครับซึ่งภูมิประเทศทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเทือกเขาที่สลับซับซ้อนนะครับแล้วก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นป่าประเภทเบญจพรรณแล้วก็ป่าเต็งรังนั่นเองนะครับส่วนความสวยงามของถ้ำนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณเดินขึ้นบันไดสามร้อยขั้นนี่แหละนะครับไปชมทัศนียภาพสวยๆในถ้ำกันครับ และการเดินนะครับในการชมทัศนียภาพสวยๆของถ้ำผาไทนั้นนะครับนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดินเองได้เราจะต้องมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมานำทางและวันนี้เราก็มีเจ้าหน้าที่มานำทางน้องจ้าจ๋านั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากตรงนี้ขึ้นไปถ้ำเนี่ยมันไกลไหมครับ
ก็พอเหงื่อตกนะคะ ประมาณ สองร้อยสิบห้า เมตร
สองร้อยสิบห้าเมตรพอเหงื่อตกแต่จริงๆแล้วสองร้อยสิบห้าเมตรเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกแต่เห็นแล้วเนี่ยมันชันพอสมควรเนอะเรามาลุยกันเลยดีกว่า เห็นเขียนเอาไว้ข้างล่างว่าเป็นเส้นทางเดินเนี่ยเป็นตามรอยเสด็จ
ค่ะ
รัชกาลที่เจ็ด
รัชกาลที่เจ็ดเคยเสด็จประพาสที่นี่แล้วได้ลงลายพระหัตถ์ไว้ตรงปากถ้ำเดี๋ยวเราก็จะได้ขึ้นไปเห็นกันนะคะ ก็สันนิษฐานว่าถูกค้นพบโดยพรานป่าล่าสัตว์
อ๋อครับ
แต่มันไม่มีการระบุว่าพบเมื่อไหร่
ครับ เอาล่ะตอนนี้เราถึงทางเข้าถ้ำแล้วหนึ่งในสยามคือถ้ำผาไท
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยอยากจะให้คุณจ้าจ๋าช่วยอธิบายนิดนึงว่าข้างในเราจะเห็นอะไรบ้างครับ
ค่ะ ข้างในถ้ำก็จะเป็นกลุ่มหินงอกหินย้อยที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตเขาสามารถก่อตัวขึ้นได้
อ่า
ตามข้อมูลที่มีก็ สิบ ปีก่อตัวได้แค่มิลเดียว ร้อยปีก่อตัวได้แค่เซนเดียว ถ้ำเราทั้งหมดก็ เก้า ล้านกว่าปีนะคะ
ครับที่เราจะได้เห็น
ตรงที่เป็นประวัติศาสตร์เลยจะเป็นลายพระหัตถ์ของรัชกาลที่เจ็ดที่เราจะเห็นกัน
อืมเราจะเจอเจอสัตว์อะไรอยู่ในนี้บ้างไหมครับ
ถ้าเมื่อเข้าถ้ำจะมีค้างคาวนะคะ
ครับอืม
เมื่อมีค้างคาวแล้วก็จะมีผู้ล่า
ครับ
จะเป็นน้องงู
น้องงู
พี่เอกกลัวไหมคะ
งูอะไรเอ่ย
ชื่อว่ากาบหมากหางนิลจะ
น้องเขามีพิษไหม
ตามข้อมูลคือน้องไม่มีพิษอยู่ตระกูลเดียวกับงูสิง
อ๋อโอเคถ้าน้องเขาไม่มีพิษไม่เป็นไร
<laughs>
<laughs> แต่เราก็จะไม่สามารถเข้าใกล้เขาอยู่ดี
ใช่ค่ะ
เราก็จะห่างๆหลีกเลี่ยงน้องแล้วกัน ถ้าเจอน้องเราก็พยายามไปคนละทาง นะครับ โอเค งั้นเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับ
ค่ะ
เมื่อชีวิตคือการเดินทาง สู่จุดหมายที่ใจใฝ่ฝัน คงจะเหงาทำไมมีเพื่อนร่วมทาง
ครับและองค์พระพุทธรูปนะครับในถ้ำผาไทแห่งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในสยามจริงๆนะครับเพราะว่าเป็นปางที่มีองค์เดียวด้วยนะครับโดยมีชื่อปางว่าปางปฐมมรรคนั่นเองนะครับโดยพระหัตถ์ด้านขวานั้นก็จะมีการจีบขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธรูปที่ประจำของถ้ำผาไทแห่งนี้ครับ
เจอนั่นเจอโน่นเจอนี่เจออะไรดีๆก็คิดถึงเธอภูเขาทะเลกว้างใหญ่จะสวยแค่ไหนก็ไม่สวยเท่าเธอของกินที่ว่าอร่อยมันก็กร่อยๆถ้าไม่กินพร้อมเธออยากให้เธอมาร่วมเจอนี่ได้มา baby มานะอยากเจอ ต่อให้ระยะทางไกลแค่มีเธอไปด้วยกันกี่ร้อย
ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านชั้นในของถ้ำเนี่ยเรามีกฎกติกามารยาทสำหรับนักท่องเที่ยวก่อนใช่ไหมครับคุณจ๊ะจ๋า
ใช่ค่ะ
ครับคืออะไรบ้าง
ข้อห้าม หลักเลยนะคะ คือห้ามจับหินนะคะ
ทำไมอะครับ
เพราะหินเหล่านี้มีชีวิตนะคะ มีชีวิตในที่นี้คือสามารถก่อตัวขึ้นมีน้ำหยดมา
อืม ครับ
เมื่อมือเราไปจับในมือจะมีไขมันนะคะไปเคลือบหิน
อืม
เวลาน้ำหยดมา น้ำมันจะไม่เกาะตัวตรงหินก็ทำให้หินหยุดการเติบโตและมัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อห้ามอย่างเข้มงวดที่สุดก็คือขอความร่วมมือกับนักท่องเที่ยวทุกๆคนเลย
ใช่
นะครับ ครับตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นก้อนเกล็ดแก้ว
ใช่แล้วค่ะ
ทำไมมันมีสองสีอะครับ
ก็เนื่องจากสีตรงนี้ยังเป็นแคลไซต์ที่สดใหม่ก็คือเรียกว่าเป็นหินมีชีวิตคือยังมีน้ำและมีประกายอยู่
อ๋อยังเป็นสีขาวอยู่
ใช่ค่ะ ตรงนี้คือหินที่ตายแล้วจะ กลายเป็นแร่แคลไซต์ที่มันเสื่อมลงนะคะ ผุผุก่อนก็เกิดเป็นคราบสีน้ำตาลขึ้นคล้ายๆสนิม
ก็คือมีทั้งฝุ่นทั้งดินทั้งอะไรก็ตามที่พัดไปพัดมาแถวนี้แหละก็มาเกาะไปด้วยก็เลยทำให้เขาไม่เจริญเติบโตแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก้อนนี้มีชื่อว่าโดดเดี่ยว
ใช่แล้วค่ะ
เขาอยู่คนเดียวเลยอันนี้ก็คือเป็นหินที่ตายแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นหินตายเนาะ สังเกตด้วยตาเปล่าเวลาส่องไฟแบบนี้จะไม่เห็นประกายเหมือนที่หินมีชีวิตนะคะ
ครับ
ตรงนี้คือตายเนื่องจากทิศทางน้ำเปลี่ยน
อ๋อ
ทิศทางน้ำข้างบน ไม่ไหลลงมาแล้วก็ทำให้หินย้อยข้างบนหยุดการเติบโต
อืม
ก็เลยทำให้หินงอกข้างล่างตายนางก็เลยโดดเดี่ยวอยู่ข้างล่าง
ก็ไม่ได้น้ำด้วย โอ้โดดเดี่ยวอยู่คนเดียวเลย
เพราะ หินงอกต้องคู่กับหินย้อยเสมอนะคะ มันไม่สามารถงอกเองได้
ครับ
มันหยดมาจากหินย้อย
อ๋อ
ต่อให้ระยะทางไกลแค่มีเธอไปด้วยกันกี่ร้อยพันไม แค่มีเธอและมีฉัน แค่นั้นก็
ที่ผมถ่ายนี่ก็คือ หินงอกหินย้อยที่กำลังเติบโตอยู่
ค่ะ เรา
ใช่ไหมครับ
เราตั้งชื่อว่าหินขนมครกนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นเลย
อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่ตั้งแต่สมัยก่อนสังเกตการหยดตั้งแต่ปี สี่เจ็ด นะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็น่า สิบเจ็ด ปีแล้วค่ะ
โอ้สิบเจ็ดปีเขาได้แค่นี้เองอะ
ใช่ค่ะ
กว่าเขาจะมาชนกันกับข้างบนเนี่ยก็อีกหลายพันปีเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เราเห็นชัดเจนนะคะ จะเป็นน้ำหยด
ครับ
ในน้ำจะมีกรดคาร์บอนิกซึ่งละลายหินปูนได้
อ๋อ
หินปูนก็เจือปนมากับน้ำแต่ละหยดนะคะ
ครับ
พอหยดลงพื้นแบบนี้น้ำระเหยตัวขึ้นไป หินปูนที่เจือปนมาก็ก่อตัวขึ้น ก็ข้างล่างก็เป็นหินงอก
อืม
ข้างบนก็เป็นหินย้อย
โอ้วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างแบบจุดเริ่มต้นเลยทางธรณีวิทยาเลยอันนี้คือน้องที่เราบอกว่าเราอาจจะเห็นตอนนี้เราก็เห็นละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อพันธุ์อะไรนะครับ
ชื่อว่ากาบหมากห่างนินนะคะ
กาบหมากหางนินนะครับปกติเขาจะอยู่แถวนี้
ปกติจะแถวนี้แล้วก็เป็นงูที่เจอในถ้ำนะคะ
อ๋อครับเป็นงูถ้ำนี่เอง
น้องก็จะมีความสามารถพิเศษหน่อยคือสามารถเลยผนังแบบนี้ขึ้นไปฉกค้างคาวกินบนเพดานได้
โอ้โห
เราจะไม่สามารถเจองูชนิดอื่นที่ดำรงชีวิตอยู่ในถ้ำได้นอกจากชนิดนี้
ครับ อ๋อเขามีการปรับตัวดี
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นสร้อยอโนดาตก็เป็นสระอโนดาตมีสระน้ำจริงๆแล้วก็หินข้างบนเนี่ยหินย้อยลงมาเขาเรียกว่าปีกกินรีก็เป็นกินรีที่มาเล่นน้ำแล้วก็ถอดปีกไว้ข้างบนแล้วก็มาเล่นน้ำที่สระแห่งนี้เนี่ยแหละปีกกินรี
กว้างใหญ่มาเถิดมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ
จะไปที่ไหนเมื่อไรอยากไปกับเธอจะไกลจะใกล้
แล้วก็มาถึงบททดสอบอีกบทหนึ่งนะครับประตูนี้เขาเรียกว่าเป็นประตูบาปนะครับเราจะมีบุญลอดประตูนี้ไปได้หรือเปล่านะเขาถึงบอกว่าอันนี้แหละเป็นประตูที่พิสูจน์ว่าถ้าเราเข้าไปได้เนี่ยถือว่าเรามีบุญในการเข้าถ้ำแห่งนี้นั่นเอง
จะไปที่ไหนเมื่อไรอยากไปกับเธอจะไกลจะใกล้แค่ไหนจะไปกับเธออยากไป journey จะนั่งจะนอนกับเธอ oh oh ยังไงก็ไปกับเธอ ยังไงก็ไปกับเธอ